สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมอาจารย์ชาติ วรชาติศรีคนดีคนเดิมอีกแล้วจ้ะกึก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 วันนี้นะครับเรามานำเสนออุปกรณ์นะครับ ซึ่งจะช่วยให้หลาย ๆ คนที่กำลังอยู่ในภาวะการทำงานนะครับ หลังจากช่วงก่อนหน้านี้โควิด ไม่ค่อยได้ทำงาน ตอนนี้ทำงานก็ดันโอ้โหเร่งรีบ หาเงินหาทองเรียกว่าทำงานเหมือนไม่เคยทำกันมาก่อน อาจจะทำให้เกิดภาวะตึงเครียดเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ค่อยดี รวมไปถึงทำงานมากมีงานมาก แต่นั่นก็หมายถึงว่าร่างกายก็ต้องการพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมีตัวช่วยที่น่าสนใจในราคาไม่แพง ซึ่งวันนี้เราได้มาจากแบรนด์ที่มีชื่อว่า Tussah นะครับ T U S S A H นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมได้มาจากแอปของ Lazada สินค้าดีๆแบบนี้ไม่เป็นแอปไหนไม่ได้แล้วต้องเป็น Lazada เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่าวันนี้เราสั่งสินค้าจากแอปที่มีชื่อว่า Lazada ผมได้ของชิ้นนี้มาเพิ่งกดไปเมื่อวันอังคาร วันนี้คือวันศุกร์นะที่เรารีวิวเนี่ยเราได้ของเรียบร้อยแล้วหูถือว่าส่งเร็วมาก สองสาม วันส่งมาให้ถึงบ้านเลยทีเดียว ใครที่อยากได้เจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับขอบอกไปก่อนนะครับราคาจัดจำหน่ายถูกมาก ไม่เกิน สองพัน บาท สุดยอดนะครับ ยิ่งถ้ามีโปรมีโปรเดี๋ยวจะมี เก้า เดือน เก้า นะ ใครที่มีโปรก็ลองไปหาซื้อกันดูแล้วกัน ในขณะเดียวกันตัวนี้มีสินค้ามีโกดังอยู่ในประเทศไทยส่งมาไวมากๆ ไม่ต้องรอจากจีนนะจ๊ะ และก็ที่สำคัญที่สุดมันจะช่วยคนทุกคนในบ้านผ่อนคลายและมีความสุขกับสุขภาพจิตที่ดี ด้วยการนวดฝ่าเท้านั่นเองครับ วันนี้มาดูเจ้าเครื่องของเจ้าตัว Tussah กันดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไร โอ้โห และนี่นะครับ ก็ <laughs> เป็นกล่องสินค้านะครับ ส่งมาให้ถึงที่บ้านนะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่ดีใช้ได้พอสมควรนะ แต่ว่าข้างในปลอดภัย happy แน่นอน เพราะก็มีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะจ๊ะ ที่เห็นกล่องใหญ่ขนาดนี้ในราคาไม่ถึง สองพัน บาท เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง ยิ่งถ้าเกิดใครมีโปรโมชั่น มีเหรียญ มีโบนัส มีเข็มของวันที่ เก้า เดือน เก้า เดี๋ยวอาจจะมีโปรนะครับทำให้ลดราคาถูกกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันดูดีกว่านะครับ ว่าข้างในหน้าตาเจ้าเครื่องตัวนี้จะเป็นอย่างไร แต่ว่าที่แน่ๆเขามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีให้คุณเลือกนะครับ ก็คือสีแดงกับสีดำครับ ตรงนี้ข้างกล่องเขาจะเขียนเลยนะครับว่า Foot Massager นะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องนะครับสำหรับเครื่องนวดเท้าตัวนี้เห็นไหมครับ สีแดงโหผมเลือกสีแดงมา สีแจ่มอย่าบอกใครนะครับ สีเท่มากๆอย่างกับรถยนต์เลย แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีแรงๆแบบนี้นะครับ อาจจะไม่เข้ากับธีมของบ้านคุณมีสีดำให้เลือกเลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยใหญ่พอสมควรเลยนะฮะแล้วก็น้ำหนัก กำลังดีนะครับไม่หนักไม่เบาจนเกินไป ก็ไม่ได้ก้องแก๊งจนเกินไปนะ วัสดุภายนอกเนี่ยนะครับเขาเป็นวัสดุพลาสติก เอ บี เอส นะครับมีสีแดงกับสีดำให้เลือกนะครับตรงบริเวณนี้จะเป็นหน้าจอพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับในกล่องของเขาเนี่ยยังมีเจ้าตัวคู่มือวิธีการใช้งานนะครับมาให้ด้วยซึ่งถือได้ว่าสะดวกสบายมากๆในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีรีโมทน้อยๆหนึ่งอันอันนี้พร้อมแบตเตอรี่ด้วยนะจ๊ะสามารถเปลี่ยนแบตเองได้นะนี่ข้างหลังเปลี่ยนได้ตรงนะตรงนี้ปุ่มแดงๆเปิดปิดนะครับเพียงแค่จี้มาข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวโหมดตัว heating ตัว manual เหมือนปกติ เจ้าตัวนี้เนี่ยในการทำงานของ speed เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสาม step ด้วยกันมีสูงกลางต่ำแอบในตัวนี้จะเป็นระบบสามเกียร์นะครับเพราะฉะนั้นความเร็วในการนวดก็จะมีให้เลือกสามระดับเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าใช้งานง่ายๆไม่ซับซ้อนละกันนะฮะเอาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใช้งานถือว่าสะดวกมากกดปุ่มเปิดมันก็ auto นวดให้แล้วสบายมากๆครับส่วนใครรู้สึกว่ามันไม่โดนจุดไม่โดนตำแหน่งเพราะสรีระแต่ละเท้าแต่ละคนไม่เท่ากันก็ขยับฝ่าเท้าเข้าไปนะครับมันก็จะได้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแค่นั้นเองครับง่ายมากๆเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยหลักการของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการนวดเท้าก็ได้กดน่องก็ได้หรือจะเอาแขนนะนี่เข้ามาแบบนี้นะแล้วนวดแบบนี้ก็ได้แล้วแต่การผ่อนคลายแต่เอาคอลงไปคงไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> จะเอาคอลงไปต้องใส่จะนวดไม่ไหวนะฮะอาจจะคอกระดูกคอแตกได้ตัวนี้เนี่ยหลักการทำงานของเขานะครับก็คือเราจะเอาเท้าวางเข้ามาในช่องนี้แบบนี้เนาะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมีการนวดด้วยกันสามส่วนของฝ่าเท้านะครับนั่นก็คือบริเวณปลายนะครับซึ่งเจ้าตัวบริเวณปลายจะมีลูกกลิ้งฮะช่วยนวดกดจุดบริเวณปลายเท้าของเราส่วนตรงช่วงตรงกลางนะครับเป็นการนวดแบบกัวซานะครับเป็นการนวดแบบแผนจีนนั่นเองแบบแผนโบราณซึ่งเจ้าตัวนี้เขาจะมีอุปกรณ์ช่วยคลึงบริเวณส่วนโค้งเว้าของตรงอุ้งเท้าเราให้เราหายจากความเมื่อยล้าและสุดท้ายก็คือบริเวณส้นเท้านั่นเองครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีตัว control ในการควบคุมและก็กดไล่เส้นของเราตรงบริเวณปลายเท้าทำให้สุขภาพเท้าของเราดีขึ้นเลือดลมไหลเวียนนะครับทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับความตึงเครียดก็จะหายลดลงไปทำให้คุณนั้นสามารถใช้งานเจ้าตัวนี้นะครับได้อย่างทุกวันและก็ทุกเวลาที่คุณต้องการซึ่งแน่นอนนะครับมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อของคุณที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ายิ่งใครที่ทำงานนะครับที่ต้องยืนเป็นระยะเวลานานๆเดินไปเดินมาเป็นวิทยากรเป็นอาจารย์เป็นยามเป็นรปภเป็นแม่บ้านเป็นพนักงานที่ต้องใช้การยืนหรือการเดินไปเดินมาผมบอกให้เลยเครื่องนี้ตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญที่สุดไม่แพงด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องดีกว่านะครับจะให้เห็นเลยนะครับด้านข้างเนี่ยสวยมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์มาโค้งเว้ามองเผินๆเหมือนในเครื่องสเก็ตที่มันเป็นยืนสองขาเลยนะเอออย่าได้เข้าใจผิดนะอันนี้มันจะเห็นได้ว่าเขาทำวัสดุมาดีมากๆนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวตรงกลางนี้จะมีผ้านะครับเป็นรูดซิปนะครับสามารถถอดออกไปซักได้เพื่อความสุขอนามัยนะครับหลายคนโอ้ยถ้าอย่างนี้เวลานวดต้องใช้ถุงเท้าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเกิดนวดกันหลายคนในบ้านเดี๋ยวมันจะมีเศษขี้ฝุ่นขี้ดินติดไปตัวนี้เราสามารถนี่ฮะรูดซิป นี่แบบนี้นะนี่รูดซิปออกมาแบบนี้ นี่เห็นไหมแล้วก็เอาไปซักโดยที่ข้างในเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าข้างในก็เป็นผ้ากุอีกทีหนึ่งนะครับเป็นผ้าบางๆเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเราถอดซิปด้านนอกเนาะเอาผ้าข้างนอกออกไปซักได้นั่นเองครับเพื่อความสะอาดและก็สุขอนามัยที่ดีในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราจับเข้าไปข้างในนะจะเห็นว่าไอ้ตัวกลไกนวดทั้งสามส่วนเนี่ยไม่เหมือนกันนะเออมันมีนวดตรงกลางเท้าฝ่าเท้าแล้วก็ด้านข้างตรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเบาะนวดและบีบด้วยโอ้สุดยอดมากๆเลยในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้นะครับใช้ไฟนะครับหนึ่งร้อยสิบก็ได้สองร้อยยี่สิบก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เราสั่งมาสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับใช้ในบ้านเราตัวนี้กินกระแสไฟฟ้านะฮะความถี่อยู่ที่ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับแล้วใช้ไฟอยู่สี่สิบวัตต์นั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับน้ำหนักเนี่ยโดยรวมอยู่ที่ประมาณห้ากิโลเท่านั้นนะจ๊ะไม่ได้หนักอะไรมากเลยห้ากิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะฮะตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างมั่นคงถ้าเบากว่านี้ผมเกรงว่าเวลามันนวดบางทีมันอาจจะสั่นแล้วทำให้ตัวเครื่องขยับไปไปมาๆได้นอกจากนั้นตัวลูกปืนของเขายังใช้ลูกปืนที่ค่อนข้างดีด้วยนะเมื่อกี้แอบลองเล่นหน่อยๆละเวลาเปิดเครื่องเนี่ยเสียงเบาแล้วก็เงียบมากๆนะครับไม่รบกวนการทำงานของคนอื่นเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้อยู่ในบ้านเดียวกันคุณลูกนั่งทำการบ้านคุณลูกนั่งทำงานอยู่ไม่รบกวนแน่นอนเพราะว่าเสียงมันเบามากๆแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเจ้าตัวนี้ยังมีโหมดควบคุมความร้อนด้วยนะครับเพราะว่าเขานวดเท้าใช่ไหมก็จะมีการปล่อยคลื่นความร้อนออกมานะครับเพื่อให้มันเกิดความรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นโดยตัวนี้สามารถทำงานได้อยู่ที่สิบจนถึงสี่สิบองศาเซลเซียสนะครับเครื่องสามารถใช้งานได้หลากหลายภูมิภาคของประเทศเลยทีเดียวไม่ว่าจะอากาศเย็นอากาศร้อนก็ยังสามารถใช้งานได้นอกจากนั้นเนี่ยในตัวการใช้งานกันดีกว่าครับตัวการใช้งานเนี่ยนะครับเพียงแค่กดปุ่มตัวนี้นะครับ power switch ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหมายบนสุดพอกดค้างไว้เนี่ยมันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับพอเมื่อติดเสร็จแล้วนะครับด้านบนเนี่ยจะมีคำสั่งโหมด auto นะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งถึงสี่นะครับให้เลือกเอาว่าจะใช้โหมด auto แบบไหนซึ่งเวลาเลือกโหมด auto มันก็จะมีความแรงแตกต่างกันแล้วก็การนวดที่แตกต่างกันในขณะเดียวกันนะครับตรงกลางนะครับจะมีโหมดที่เขียนว่า heating หรือโหมดปรับความร้อนนั่นเองครับจะมีแค่เปิดกับปิดนะครับถ้าเปิดมันจะมีไอร้อนอุ่นๆออกมาช่วยให้ผ่อนคลายในขณะเดียวกันแถบที่สามนะครับคือ manual นะครับโหมดนี้เนี่ยจะเป็นโหมดที่ทำให้ควบคุมการปรับของการนวดตามที่เราต้องการเรียกได้ว่าใครไม่ชอบแบบอัตโนมัติอาจจะรู้สึกแรงไปเบาไปกด manual เสร็จแล้วพอเมื่อกด manual ด้านแรกนะครับจะมีลูกศรชี้บนล่างแถบแรกนะเขียนว่า speed ครับตัวนี้คือปรับความเร็วของการนวดว่าให้นวดค่อยๆคลึงหรือนวดเร็วๆเร็วๆเออแล้วอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วนะส่วนตัวที่สองนะครับตัวนี้จะเป็น direction นะครับซึ่งจะเป็นตัวกดควบคุมพื้นที่ในการนวดแต่ละจุดนั่นเองครับว่าจะให้แต่ละจุดนั้นตรงส่วนไหนบ้างทำงานก็จะกดไล่ไปเรื่อยๆกรณีที่คุณใช้ manual นะครับแต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจแค่แหย่เท้าเข้าไปกด auto ก็ทำงานแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับรสนิยมและความชอบนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันในขณะเดียวกันตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีแผ่นยางรองตรงบริเวณนี้นะซึ่งบริเวณนี้จะเป็นแผ่นยางรองเพื่อไว้ให้อุ้งเท้าหรือส้นเท้าของเราวางเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เท้าเล็กเท้ากว้างเท้ายาวสามารถใช้เครื่องนี้ได้สบายมากเพราะเห็นไหมช่องเขามีใหญ่พอสมควรเดี๋ยวจะมาลองเปิดเครื่องเจ้าตัวนี้ให้ดูกันว่ามันใช้งานเป็นอย่างไรแต่เขาบอกไว้ก่อนเมื่อกี้ลอง test หน่อยๆแล้วแหมใช้ได้เลยนะ แรกๆอาจจะดูจักจีหน่อยใครที่จักจีง่ายหรือไม่เคยใช้เครื่องพวกนี้แต่เดี๋ยวพอสักพักจะชินแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเออมันดีเหมือนกันผมแนะนำเลยนะก่อนที่จะเข้านอนใช้เครื่องนี้นะในหนึ่งรอบการทำงาน auto ของมันเนี่ยมันจะทำงานอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดเครื่องทิ้งไว้นะไปเผลอเปิดเครื่องทิ้งไว้แล้ว ห้า นาทีไม่มีการสั่งทำงานอะไรเนี่ยเครื่องเขาจะ auto switch off นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดับไปเองเออเห็นไหมดีไหมง่ายไหมนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเสียบปลั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอเมื่อเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วมีไฟเข้ามาในตัวเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงปี๊บหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าเครื่องยังไม่ได้ทำงานนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาเราวางนะครับให้เราวางโลโก้ตัวปุ่มเนี่ย control นะครับไปด้านหน้าแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาเท้าของเรานะครับวางลงไปนะครับแล้วก็ใช้รีโมทก็ได้นะครับหรือจะกดปุ่มสวิตช์ on off บนสุดในตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนี่วางแล้วก็ลองสาธิตแล้วกันนะจ๊ะ นี่เวลาวางไปนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยตรงปลายเท้าเขาจะเป็นแบบนวดกดจุดเล็กๆนะครับซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการนวดบริเวณนิ้วเท้าหรือปลายนิ้วเท้าซึ่งเป็นจุดศูนย์รวมเส้นประสาทในขณะเดียวกันตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นโค้งๆนูนๆขึ้นมาซึ่งจะเน้นการกลิ้งนะครับเป็นลูกกลิ้งนวดฝ่าเท้าบริเวณส่วนโค้งหรือเรียกว่ากัวซานั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวส้นเท้าตรงเอ็นร้อยหวายนะครับตรงนั้นก็จะเป็นการนวดคลึงนะครับซึ่งก็จะช่วยให้กดในส่วนของเอ็นร้อยหวายได้ดีแล้วก็ช่วยให้ลดอาการเจ็บของส้นเท้านั่นเองครับในขณะเดียวกันด้านข้างนั้นจะมีตัวเหมือนเป็นแผ่นโฟมนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัวบีบแล้วก็นวดเพื่อคลายนะครับทำให้บริเวณเท้าเนี่ยที่ยืนมาทั้งวันแล้วมีเลือดไปห่อเนี่ยมันก็เกิดการไหลเวียนโลหิตได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองรวมไปถึงการใช้ระบบความร้อนเพื่อให้ส่งเสริมเรื่องของการนวดให้ได้การผ่อนคลายที่มากที่สุดนั่นเองครับเดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูดีกว่านี่รีโมทอยู่ในมือเราแล้วเวลากดนะครับให้กดจ่อเข้าไปที่บริเวณแผง control ด้านหน้า แค่นี้เองใช้งานได้แล้ว นี่เห็นไหมตอนนี้ถ้าเกิดดูที่บริเวณฝ่าเท้านะครับผมขออนุญาตใส่ถุงเท้านะครับเพื่อให้ทุกท่านรู้สึกว่าดูแล้วไม่น่ารังเกียจจนเกินไปนะนี่เห็นไหมเครื่องมันเริ่มทำงานแล้วนะครับตอนนี้จะเห็นว่าระบบการทำงานเนี่ยแน่นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนึบๆพอสมควรหรือถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่านวดแบบนี้แล้วไม่สะดวกนะครับหรือยังไม่โดนจุดไม่โดนติ่งตรงที่มันปวดจริงๆเนี่ยจะกลับด้านของเครื่องก็ไม่มีใครว่านะเอออันนี้แล้วแต่เลยซึ่งเราก็สามารถเลื่อนช่วงเท้าของเรานะครับเข้าออกเล็กน้อยได้ตามสะดวกนะครับใครที่เท้าใหญ่กว่านี้หรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่อันนี้จะเห็นว่าเราใช้ในโหมด auto พี หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นนี่คือเปิดปุ๊บใช้งานเลยนะครับง่ายมากๆนะครับเรียกได้ว่าซื้อไปให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่ต้องมานั่งซับซ้อนดูหาเมนูเลยกดเปิดใช้งานได้เลยนี่ในระหว่างเดียวกันนี่ฮะนั่งกับเก้าอี้ฟูรี่โอ้โหนี่มัน สบายโดยแท้นะครับเก้าอี้ปรับเอนระดับได้นะเพื่อสรีระที่ถูกต้องนะครับใครสนใจเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันทั้ง Lazada Shopee ก็ลองไปซื้อซื้อกันดูนะจ๊ะแต่ที่แน่ๆเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกให้เลยนะครับก็อยู่ในแอป Lazada นะครับบริการจัดส่งเร็วถึงใจพร้อม tracking นะสุดยอดมากๆ tracking มาแบบเป็นหน้าจอเลยว่าตอนนี้ถึงตรงไหนขับรถไปถึงอำเภออะไรจังหวัดอะไรโอ้ดีอ่ะอันนี้ชอบมันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยแล้วเรารู้สึกว่าเออเราเห็นเลยว่าของมันกำลังเคลื่อนที่จริงๆแต่เป็นบางแอปแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะแจ้งแค่สถานะใช่ไหมบางทีข้ามวันไปแล้วสถานะยังไม่ขยับบางทีก็อดใจแป้วไม่ได้นะว่าจะได้ของมาทันใช้หรือเปล่าแต่สำหรับแอป Lazada เนี่ยถือว่าบริการขนส่งถือว่าดีมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวแอป Lazada เนี่ยถ้าเราลองไปเช็คของดูดีๆเนี่ยเขาจะแยกด้วยนะมีการทำเป็น LazMall นะครับซึ่งเป็นร้านการันตีว่าเป็นร้านที่เป็นของแท้ได้ของชัวร์อืมอันนี้ก็ช่วยลดการถูกโกงได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าได้รับการได้รับสินค้าที่แตกหักเสียหายหรือไม่ถูกต้องสามารถแจ้งเคลมหรือคืนเงินได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของทาง Lazada เขานะตอนนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวเครื่องเนี่ยก็จะนวดไปตามโปรแกรมที่มันจัดการไว้นวดแรงเงินนะ ทำเป็นเล่นนะเออถ้าใครที่แบบยืนทั้งวันอย่างผมเนี่ยผมเป็นวิทยากรใช่ไหมผมจะบรรยายตั้งแต่เก้าโมงจนถึงประมาณ ห้าหกโมงเย็นเป็นอย่างต่ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินไปเดินมาพาคนนู้นคนนี้ถ่ายรูปหรือจะต้องบรรยายแล้วต้องเดินไปเดินมาอยู่หน้าห้องนานๆเนี่ยบางทีก็เรื่องของการเลือกรองเท้าเนี่ยสำคัญแต่ในเมื่อมันเลือกไม่ได้หรือต่อให้ใส่รองเท้าดีแค่ไหนแต่ถ้ายืนนานขนาดนั้นโอกาสที่คุณจะเมื่อยเท้านะครับระบมเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงกลับมานะครับบางคนก็อาจจะแช่น้ำอุ่นแต่สำหรับกรณีนี้เรามาใช้เครื่องเจ้าตัวนี้นวดก็ถือว่า work มากๆครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับนะครับที่เจ้าตัว heating นะครับลองมาดูซิว่ามันจะร้อนแค่ไหน นี่ปรับ heating แล้วเออพอปรับ heating มันก็มีความอุ่นๆหน่อยๆนะไม่ถึงไม่ถึงขนาดร้อนไม่ถึงขนาดร้อนมันจะมีลมร้อนเบาๆอ่ะขำๆเออก็พอใช้ได้นะแต่ heating เนี่ยจะมีเปิดกับปิดแค่นั้นนะครับไม่ได้มีระดับให้เลือกนะครับส่วนเจ้าตัวแรงบีบหรือเจ้าตัว speed เนี่ยจะมีความแรงและความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณสามระดับนะครับก็มีสูงกลางต่ำให้เลือกถ้าเราเลือกเป็นหมวด manual อ่าเดี๋ยวผมลองเลือกนะตอนนี้ auto พี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะปรับเป็น auto พี สอง ก่อนเดี๋ยวค่อยไปโหมด manual เดี๋ยวมาดู auto พี สอง ไม่ได้รู้สึกต่างมากนะครับบอกเลยไม่ได้รู้สึกต่างมาก พอเลือกเป็น พี สาม เนี่ยจะเริ่มเห็นความต่างละ พี สาม มันจะเหมือนจังหวะการคลึงมันจะเน้นแล้วก็ห่างกันมากกว่าตอน พี หนึ่ง กับ พี สอง ซึ่งมันจะเน้นเหมือนแบบรัวๆไปเรื่อยๆแต่พอ พี สาม มันจะเน้นๆแล้วก็จะมีความทิ้งจังหวะนิดนึง พี สี่ พี สี่ เนี่ยก็จะพบว่ามันก็จะเน้นช่วงประมาณช่วงส้นเท้าเป็นหลักเลยนะช่วงต้นๆเนี่ยไม่ค่อยเน้นสังเกตเลยนะเท้ามันวางแบบนี้นะคุณผู้ชมเออเนี่ยมันจะเน้นช่วงกลางๆเท้ากับช่วงส้นเท้าเยอะรอบนึงเนี่ยฮะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าเราใช้โหมด auto เนี่ยหนึ่งรอบจะทำงานอยู่ประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วจะหยุดการทำงานถ้าเกิดเผลอหลับคาเก้าอี้ไปห้านาทีมันจะตัดเครื่องนะครับแล้วก็หยุดการทำงานดับเครื่องไปเลยอ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองโหมด manual กันบ้างจะมาลองที่โหมด manual นะครับซึ่งแน่นอนครับพอเป็นโหมด manual เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือก speed สามระดับได้เดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าเออมันเร่งขึ้นเนี่ยเห็นไหมเสียงมันเร็วขึ้น อันนี้สุดแล้วนะลงไปหนึ่งอันนี้จะช้าลงเรื่อยๆอันนี้คือจะช้าๆเน้นๆอ่าแต่ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นนะเนี่ยมันจะสุดแล้วนะไม่มีเสียงติดแล้วขึ้นได้อีกหนึ่งอันนี้เป็นระดับกลางๆแล้วอีกอันจะเป็นเร็วมากอันนี้ก็จะแบบงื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 บเลยเออเฮ้ยอันนี้เจ๋งถ้าเกิดใครชอบแบบชิลๆไม่ต้องเร่งรีบสบายๆผมแนะนำนะนวดแบบเรื่อยๆนะครับมันดูเน้นดีในขณะเดียวกันเจ้าตัว directional นะครับก็คือเจ้าตัวพื้นที่ที่จะนวดนั่นเองครับมันจะมีให้เลือกว่าลูกกลิ้งจะกลิ้งขึ้นตอนนี้ผมกดขึ้นนะลูกกลิ้งเนี่ยมันจะกลิ้งตรงฝ่าเท้านวดขึ้นเห็นนะหมดแล้วนะอีกอันนึงคือกลิ้งลงอ่าอันนี้จะเห็นว่าลูกกลิ้งมันจะกลิ้งลงแสดงว่าตัว directional เนี่ยครับคือทิศทางการนวดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดเรากดขึ้นมันจะนวดฝ่าเท้าในลักษณะย้อนขึ้นมาแต่พอเรากดตัวลงข้างล่างก็จะเป็นลงลงไปซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าต้องการให้มันนวดเข้าหาตัวหรือนวดออกจากตัวนั่นเองนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าวางเท้าแบบนี้ไม่ค่อยสะดวกอยากให้ปลายนิ้วแนบสัมผัสกับตัวเครื่องมากๆผมแนะนำให้กลับด้านนะครับแล้วก็เอาตัวเท้าเนี่ยวางในลักษณะเดียวกันก็จะพบว่าเออตรงเครื่องเนี่ยมันก็จะนวดเท้าได้อันนี้ขึ้นอยู่กับสรีระขึ้นอยู่กับท่านั่งของแต่ละคนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปรับกันเห็นไหมตัวนี้ตัวเครื่องนี่เห็นไหมตัวเครื่องนี่ทำงานอยู่เลยนะนี่นี่โอ้โหตัวเครื่องขยับงึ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 บแน่นเอาเรื่องกันนะทำเป็นเล่นนะไม่ได้นวดแบบธรรมดาเลยนะนี่นวดไปนวดมานี่โอ้โหเท้าชาไปหมดเลยเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวลองกลับด้านของเครื่องนะนี่ test ให้ดูเลยว่ามันใช้กลับด้านได้ไหมจริงๆผมเชื่อว่ามันทำใช้ได้ทั้งสองด้านนะนี่กลับด้านนะจริงๆผมรู้สึกว่ากลับด้านดู work กว่าแต่ในภาพโฆษณาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาเอาตัวเครื่องที่มีหน้าปัดนะหันออกไปข้างนอกอาจจะเป็นเพราะกลัวไม่เห็นตัวเครื่องที่มันสวยงามเพราะถ้าเกิดว่าไม่เห็นแผงวงจรจะไม่รู้ว่าเครื่องมันเท่อ่าแต่ผมจะรู้สึกว่าวางแบบเนี้ยสะดวกกว่าและตรงนี้มันจะมีแผ่นยางกลมๆเนี่ยเพื่อกันลื่นอันนี้น่าจะวางส้นเท้าได้ดีอ่าเดี๋ยวผมจะลองวางแบบนี้นะแล้วลองเปิดเครื่องกันดูดีกว่านะจ๊ะอ่า auto อุ้ยดีกว่าเยอะดีกว่าเยอะบอกให้เลยฮะคุณผู้ชมแสดงว่าตัวหน้าจอเครื่องต้องเข้าหาเราถูกไหมเพราะไม่งั้นเราจะเปิดจะปิดมันก็จะลำบากในขณะเดียวกันในภาพโฆษณาเขาทำให้เราสับสนเพราะว่าเขาดันเอาภาพเนี่ยเป็นลักษณะเครื่องวางหันหน้าออกนะครับซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะแต่ผมรู้สึกว่าแบบนี้สบายกว่าโอเคมากแล้วสรีระเท้ามันวางง่ายกว่าเยอะเลยนี่เห็นไหมตอนนี้ก็นวดคลึงๆกันไปอ่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณอยากใช้ manual นี่ใช้รีโมทเลยแล้วผมก็ใช้ตัวนี้ขึ้นมา อ่าโอเคเลยนะโอเคเลยนะแหมนอนสบาย เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครทำงานนะฮะอย่างที่ผมบอกไปยืนมากๆเดินมากๆใช้เครื่องนี้ก่อนนอนเนี่ยผมบอกให้เลยนะ โคตรจะฟินนะแล้วที่สำคัญซื้อให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางท่านสูงอายุนะฮะปลายมือปลายเท้าชาผมบอกเลยใช้เครื่องนี้ช่วยกระตุ้นระบบประสาทนะ work มากอันนี้ work มากนอกจากนั้นหลายคนอาจยังไม่ทราบนะครับว่าเครื่องนี้นอกจากจะใช้นวดเท้าแล้วเขายังสามารถนวดได้อีกสองส่วนนะครับนั่นก็คือนวดน่องนั่นเองครับกับอันที่สองนะครับก็คือใช้การนวดท่อนแขนนะครับก็คือนวดท้องแขนหรือหลังแขนแบบนี้นะท่อนแขนด้านบนแบบนี้สามารถใช้นวดได้กรณีไปหิ้วของมากๆถือของมากแล้วเมื่อยอ่ะเออมีนะบางทีไปถ่ายรูปแบกกระเป๋ากล้องนานๆแบกขาตั้งนานๆปรากฏโหถือ gimbal นานๆแขนหลอยนะเรื่องไหมแขนหลอยอ่ะมันจะไม่มีแรงมันจะรู้สึกชาๆเอาเครื่องนี้นวดผมว่าน่าจะ work นะเดี๋ยวเราจะลองมา test กันนะว่าถ้าเรานวดน่องกับลองนวดท้องแขนแล้ว feeling เป็นยังไง เออฮะ work นะสะดวกนะสะดวกคราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนนะครับจากนวดฝ่าเท้านะครับนวดเท้านวดฝ่าเท้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นนวดน่องนะครับซึ่งเขาบอกว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือวิธีการนะครับให้เราเอาน่องนะครับพาดลงไปนะครับแบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดคุณไม่ถนัดนะครับคุณจะกลับด้านมันแบบนี้ก็ได้นะเออแล้วแต่เลยเอาเหลี่ยมไหนก็ได้ที่มันสามารถทำให้น่องของเราเข้าไปได้แนะนำน่องนะไม่ใช่ขาท่อนบนนะเออพอน่องเสร็จปุ๊บอ่ะลองดูนะ จะรอดเปล่าเนี่ย เฮ้ยมันก็โอเคนะ เออมันก็ฟินน่ะ ได้เลยได้ได้ได้ อ่าเฮ้ยดีอะรู้สึกเหมือนมีคนช่วยนวดแต่อันนี้ถ้าเกิดใครน่องใหญ่หรือขาใหญ่เนี่ยผมไม่แน่นะว่าจะยัดเข้าหรือเปล่าแต่นี่โอเคเลยนะมันเหมือนบีบบีบด้านข้างไอตัวโฟมที่มันบีบด้านข้างเนี่ยมันก็จะหนีบน่องของเรานะแล้วก็ขยับน่องเอามันก็ดีอะประมาณใช้แฟนแล้วแฟนไม่นวดให้อะคุณนึกภาพออกไหมแล้วก็ใช้เครื่องฮะไม่ต้องง้อแฟนใช้แฟนนวดไม่พอบนด้วยฮะเพราะฉะนั้นใช้เครื่องน่าจะ work กว่านะเนี่ยเออฟินเฮ้ยแต่แต่รู้สึกโอเคเลยนะตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนขาท่อนล่างผมไม่ได้มีความรู้สึกแล้วผมเหมือนขยับไม่ได้แล้วเออรู้สึกดีเหมือนกันอะไรนะอ๋อเป็นอัมพฤกษ์ <laughs> ไม่ใช่ละคนละอย่างกันอันนี้นวดแล้วแบบมันรู้สึกฟินมันสบายแหมไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งท่อนแหม เฮ้ยดีอ่ะรู้สึกดีเลยนะเนี่ยเนี่ยใครยืนมากๆเนี่ยกลับมาเหนื่อยๆนะเมื่อยละสองพันเองคุณซื้อไปเถอะคุ้มเชื่อผมเนี่ยนวดอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรจะฟินนะเออถ้ามันเป็นหมื่นก็ว่าไปอย่างแต่ผมว่าใน สองพัน คือเกินราคาเอาตรงๆนะไปซื้อหูฟังไวเลสบางหูนี่ยังเกิน สองพัน เลยอันนี้แบบโอ้โหดีมากๆเนี่ยเก้าเดือนเก้านะใครมาถึงนะเก้าเดือนเก้านี่ต้องซื้อแล้วนะไม่ซื้อให้ตัวเองก็ซื้อให้พ่อแม่ให้คนที่คุณรักก็ได้หรือซื้อสองเครื่องให้ตัวเองด้วยให้คนอื่นด้วยโอ้ work นะบอกเลยสุดยอดเลยฟินมากคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองนวดแขนกันดีกว่าไหมเผื่อบางคนยกของหนักถือ gimbal ถือของค้างไว้นานๆเออหรือบางทีอาจจะแบบไม่รู้ตัวไงไปช้อปปิ้งไปจ่ายตลาดไออาการล้าๆตรงนี้เดี๋ยวมาลองดูนะว่ามันช่วยได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนวดน่องเนี่ย very good สุดยอดคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองนวด <coughs> ช่วงแขนกันมาดูกันซิว่าช่วงแขนเนี่ยมันจะรอดไหมนะฮะก่อนอื่นเลยถกแขนเสื้อรอเลยนี่ทำเหมือนแบบอะไรนะเครื่องวัด <laughs> ความดัน เหมือน <laughs> เหมือนเครื่องวัดความดันตามโรงพยาบาล <laughs> ไม่ใช่ อันนี้เครื่องนวดเท้า อ้าว ลองดู อ๋อ เฮ้ย แต่มันโอเคเลยนะ เนี่ยเนี่ยถ้าเกิดคุณปวดตรงกล้ามเนื้อมัดไหนนะ คุณเข้าไปไอ้ตรงข้างล่างสุดเนี่ยมันจะมีไอ้ลูกกลิ้งกึกกึกเนี่ย ไอ้ลูกตะปุ่มตะป่ำกลิ้งกลิ้งเนี่ยมันทำให้รู้สึกเลยว่ามันโอเค และไอ้ตัวบีบด้านข้างเนี่ยมันก็จะบีบให้เรารู้สึกเหมือนแบบหายคลายเมื่อยล้า เฮ้ย ไอ้กล้ามเนื้อตรงเส้นแบบตรงกล้ามเนื้อแขนเนี่ย ตรงเส้นเอ็นตรงเนี้ย โอ้มันกึกกึกถูกใจอะเฮ้ย work อะ work เลย ผมบอกเลย work ในของดีนะ ของดีใครเป็นช่างภาพนะ แบกกล้องหนักๆ แบกขาตั้งหนักๆ ถือ gimbal นะ นี่ของดีเลยนะ นี่ชี้เป้าให้แล้วนะ สองพัน อยากได้นะ ไปกดตามลิงก์ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ เจ้านี้มีโกดังอยู่ในไทยไม่ต้องรอนานที่สำคัญส่งมาดีชัวร์ไม่มั่วนิ่ม เครื่องถือว่าดีมากนะครับ สภาพดีมากนะครับ เครื่องใหม่นะ เครื่องใหม่แกะกล่องเลย เนี่ย โอ้โอเคเลย สมมุติถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตรงนี้ใช่ไหมมันมันปวดนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมตรงเอ็นช่วงส่วนตรงนี้นะมันมีลูกกิ้งกิ้งอ่ะเออดีอ่ะหรือจะวางเป็นแบบแบนๆอย่างงี้ไหมมันก็นวดกระงึบกระงึบของมันเฮ้ยดีนะใช้ได้เลยนี่ในขณะเดียวกันนี่คว่ำนะเอ้ยก็ได้นะคว่ำนี่ก็อีก feel นึงเออคว่ำนี่ก็ได้อีก feel นึงเออกล้ามเนื้อมันคนละส่วนกันน่ะเนี่ยเมื่อยเมื่อยตรงไหนก็หมุนไปบิดมาผมว่ามันดีกว่าเครื่องนวดแบบทั่วทั่วไปนะไอ้แบบนี้มันดูมันแรงมันแหมใช้ได้อะผมรู้สึกดีอะแรงดีมากไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยทำไมเรากดใน Lazada ตั้งนานไม่เคยเจอ <laughs> แหมทุกวันนี้ซื้อของ Lazada จนแบบจะไม่เหลือให้ซื้อแล้วนะเพราะว่าของที่อยากได้นี่ก็หมดไปเรื่อยๆนะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะหาของแปลกๆใหม่ๆมานำเสนอบ้างนะอยากได้อยากได้จะได้มารีวิวให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับก็คือเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเขามีขาตั้งอยู่ด้านล่างด้วยนะครับเพื่อปรับระดับให้เข้ากับสรีระของแต่ละคนนะครับบางคนเท้าสั้นเท้าสูงวางแล้วมันเมื่อยไม่เมื่อยนี่ข้างล่างนี้เขาจะมีขานี่มีขาตั้งนี่ขาตั้งตรงนี้นะครับนี่อยู่ส่วนนี้เลยพับไว้ นี่เห็นไหมนี่ขาตั้งก็จะอยู่ส่วนนี้นะซึ่งเปิดออกมาได้แบบนี้เลยฮะนี่แข็งแรงนะขาขาขาตั้งแข็งแรงวางลงไปโบ๊ะอ่าเห็นไหมปรับระดับสูงขึ้นได้ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีของมันเลยนะมันเลยทำให้การวางเท้าของแต่ละคนเนี่ยแล้วแต่สรีระถือว่าสะดวกสบายมากๆก็เรียกได้ว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับมาสรุปข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวเครื่องนวด Foot Massager ของ Tassah ตัวนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับข้อดีข้อแรกของเขานั่นก็คือราคาประหยัดนั่นเองครับเพราะราคาเพียง สองพัน บาทเนี่ยถูกมากนะครับในยุคสมัยนี้หาของราคานี้ยากเหลือเกินเพราะฉะนั้นสำหรับผมเจ้าเครื่องนี้กับความอเนกประสงค์นวดน่องก็ได้นวดแขนก็ได้นะเออนวดตัวขาก็ได้ตัวเท้าก็ได้เนี่ยผมว่า สองพัน เนี่ยซื้อเถอะนะติดไว้ประจำบ้านใช้กันทั้งบ้านเลยคุ้มค่ามากๆนอกจากนั้นอันที่สองที่ผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากๆนั่นก็คือดีไซน์ครับดีไซน์สวยงามนะครับดูน่าเชื่อถือมากแล้วก็วัสดุไม่กองแกงงานประกอบถือว่าพอใช้ได้เลยทีเดียวตัวเครื่องทำออกมาสวยนะครับวางไว้ในบ้านเนี่ยเด่นมากเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัววัสดุที่เขาดีไซน์มาไม่ว่าจะเป็นตัวผ้าที่รองตรงบริเวณนวดเนี่ยสามารถถอดซักนะครับออกมาเพื่อสุขลักษณะที่ดีได้ ยังนอกจากนั้นยังมีรีโมทนะจ๊ะทำให้เราสะดวกสบายในการ control ไม่ต้องเอื้อมตัวลงไปกดสำหรับผู้สูงอายุเขาดีไซน์นะครับบริเวณด้านข้างเนี่ยให้มันมีเว้าเป็นเบ้าที่จับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะยกเครื่องหรือต่างๆเนี่ยสะดวกมากๆนะครับหลายๆคนเห็นเครื่องมันโค้งๆมันมนอย่างนี้ใช่ไหมกลัวจะยกลำบากหรือจะหล่นแตกนี่ฮะด้านข้างนี่เห็นไหมด้านข้างเขายกมาแบบนี้เลยเอามือช้อนเข้าไปแบบนี้เลยเออเจ๋งอ่ะ เลยทำให้เรายกง่าย สะดวกมากๆเลยครับถัดมานะครับข้อดีอันที่สามนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างเงียบครับซึ่งถือได้ว่าเป็นจุดเด่นที่น่าสนใจเพราะเขาใช้มอเตอร์แบบเก็บเสียงนะครับใช้ตัวลูกปืนแบบเก็บเสียงแล้วก็ยังปิดผนึกอย่างสวยงามทำให้เสียงเนี่ย แทบไม่ได้ยินเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยไมค์ผม เนี่ยคุณแทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะฉะนั้นลูกหลานนั่งทำงานเรียนหนังสือเรียนออนไลน์ปู่ย่าตายายพ่อแม่อยากจะนวดก็สามารถใช้เครื่องนี้ได้โดยที่ไม่ต้องรบกวนลูกหลานเลยแต่อันนี้ถือว่า work มากๆเหมาะกับบ้านเล็กๆที่คนอยู่ด้วยกันหลายๆคนอาจจะใช้พื้นที่ร่วมกันตัวนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในส่วนของข้อเสียกันดีกว่านะครับข้อเสียอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเครื่องเนี่ยหน้าตามันดูใหญ่ไปนิดนึงนะเปิดกล่องมาที่แรกยังตกใจเลยเฮ้ยมันใหญ่กว่าที่คิดแต่พอมานั่งลองใช้ดีๆแล้วอ่ะการที่เครื่องใหญ่นั่นหมายความว่าตรงเบ้าวางเท้าก็จะใหญ่รองรับสรีระหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงการวางเนี่ยเครื่องมันก็จะไม่ไม่ลื่นไปลื่นมาลื่นไปลื่นมาถ้าเครื่องเล็กเกินไปอาจจะทำให้มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรเลื่อนหรือว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเนี่ยตลอดเวลาได้ในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำหนักเนี่ยเห็นเครื่องใหญ่ขนาดนี้กลับน้ำหนักไม่ได้เยอะนะครับเพียงแค่ประมาณห้ากิโลซึ่งถ้าถามผมนะผมเองก็สองจิตสองใจมันดีตอนยกและเคลื่อนย้ายห้ากิโลใครก็ยกได้ผู้สูงอายุก็ยกได้แต่ถ้ามันเบากว่านี้อาจจะมีผลนะเช่นวางแล้วเครื่องมันไถไปเรื่อยๆนึกออกไหมเออแต่ถ้าเป็นพวกเครื่องนวดต่างๆเครื่องนวดกัวซาอะไรต่างๆที่ผมเคยลองใช้มันจะหนักมากแต่การหนักของมันก็จะมีผลคือทำให้เครื่องมันมั่นคงวางแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นเลยไม่เคลื่อนไปไหนอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อด้อยแตกต่างกันแต่ถามว่าห้าโลสำหรับผมไม่ได้รู้สึกหนักเลยถ้าเทียบกับตัวเครื่องใหญ่ขนาดนี้ถือว่าเบาครับยกง่ายมากๆในส่วนของข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้มีแบรนด์ชัดเจนอาจจะเป็น โอ อี เอ็ม นะนำเข้ามาจากประเทศจีนแต่ว่าในเรื่องของการซ่อมหรือการบำรุงรักษาเนี่ยเจ้าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากเป็นระบบ Stepping Motor ธรรมดาซึ่งทางผู้ขายเนี่ยอาจจะไม่ได้บริการหลังการขายดีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่เห็นเอกสารเขาก็มีใบรับประกันเขาก็มีคู่มือเขาก็มีรีโมทรีโมทอะไรมาให้อันนี้ลองปรึกษาสอบถามผู้ขายดูก็ได้นะผมไม่แน่ใจเพราะผมก็ซื้อมาใช้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันเครื่อง สองพัน บาทสำหรับผมผมมองว่าถ้าใช้ไปสักปีสองปีแล้วมันพัง ผมก็คือทิ้งเลยคงไม่ไปเสียเวลาไปซ่อมนะครับเพราะว่า ด้วยราคาเครื่องที่มันถูกมากๆขนาดนี้ซื้อใหม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้สัก สองสาม ปีแล้วมันพังเนี่ยคุ้มค่าแล้วครับข้อเสียอีกหนึ่งข้อนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวสายไฟหรือตัวเต้ารับนะครับตัวนี้จะเป็นขากลมสองขานะอันนี้เตือนไว้ก่อนนะบ้านใครที่เป็นขาแบนอาจจะต้องซื้ออะแดปเตอร์ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้เนี่ยสายให้มาสั้นไปนิดหนึ่งน่าเสียดายมากนะสายให้มาประมาณหนึ่งเมตรนะครับถ้าสายไม่ได้ยาวกว่านี้นะครับสักเมตรครึ่งหรือสองเมตรเนี่ยจะสะดวกมากๆเพราะมันจะเสียบกับพวกฝาผนังหรือต่างๆได้อันนี้มันกลายเป็นว่าเราต้องลากปลั๊กสามตามาบริเวณที่คุณพ่อคุณแม่นั่งหรือนอนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้น่าเสียดายนะครับว่าถ้าสายไฟมันยาวกว่านี้สักหน่อยน่าจะทำให้สะดวกและไม่ต้องมาพ่วงปลั๊กเยอะนั่นเองครับก็ถือได้ว่าเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Lazada ที่จะส่งสินค้ามีคุณภาพแบบนี้มาให้เรานะครับอย่างรวดเร็วและปลอดภัยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของ Lazada ไว้ให้เข้าไปกดเข้าไปตามได้เลยเดี๋ยวก็จะมีเทศกาลมหกรรมแห่งการช้อปปิ้งเก้าเดือนเก้าเข้าไปเก็บโค้ดเก็บส่วนลดกันนะครับน่าจะได้ราคาพิเศษและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจ้าเครื่องนวดตัวนี้ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นแล้วราคาถูกกว่ามากแต่สำหรับผมเนี่ยบอกให้เลยตัวนี้จบแล้วตัวนี้คุณภาพโอเคแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยยังสวยสีเจ็บขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ผมวรชาติศรีต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะคนไหนเข้ามาแอบดูแอบส่องรบกวนนิดนึงกดติดตามกด subscribe หน่อยที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับตอนนี้เราอยากให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราทีมงานนะครับโดยการกด subscribe เลื่อนมือของท่านไปกด subscribe สักนิดนึงเราจะขอกราบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่ในเรื่องราวดีๆของอุปกรณ์ IT Gadget ที่น่าสนใจนะครับเราจะมาทดสอบและมาลองดูมารีวิวให้คุณได้ฟังก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจซื้อก็ยังได้นะครับสำหรับวันนี้ผมวรชาติศรีต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย